อย่าปิดกั้นโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตคุณเพียงเพราะคุณยังไม่รู้จักมันดีพอ สวัสดีครับผมบอยธนวัฒน์ พฤกษ์ภัทรกุลครับ
สวัสดีค่ะ นิจิสุธินีกิติวัฒนกุลค่ะ
ครับผมเป็นคนหาดใหญ่ครับเกิดโตและเรียนที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คณะวิทยาการจัดการสาขาบริหารธุรกิจเอกการตลาดครับอดีตเคยทำงานประจำครับเป็น sales manager ทำงานอยู่ที่บริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งของประเทศไทยมีประสบการณ์ด้านการขายและบริหารทีมมากกว่า 16 ปีครับแต่ปัจจุบันทำ Legacy Full Time ครับ
นิจินะคะ จบการศึกษาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทั้งปริญญาตรีและปริญญาโท สาขารัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และนิเทศศาสตร์การโฆษณา จบปริญญาโท เกรดดีเยี่ยมจากประเทศสวีเดน ด้านการตลาดระหว่างประเทศ เคยมีประสบการณ์ทำงานด้านการตลาดและการโฆษณาที่บริษัทด้านอาหารยักษ์ใหญ่ระดับโลกถึง 4 บริษัท ที่บ้านนะคะมีธุรกิจของทางครอบครัวเป็นลูกเถ้าแก่ค่ะ เปิดมากว่า 70 ปีแล้ว ทำในส่วนของธุรกิจด้านสกรูน็อต อสังหาริมทรัพย์ ศูนย์ฟอกไตเทียม มียอดขายไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาทต่อปีค่ะ
แน่นอนครับเป้าหมายชีวิตของเราสองคนอยากที่จะมีไลฟ์สไตล์ที่เราสามารถกำหนดเองได้มีเวลาเป็นของตัวเองมีสุขภาพที่ดีและใฝ่ฝันที่อยากจะมีธุรกิจส่วนตัวที่สามารถสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัดครับ
นอกจากการที่เรามีงานที่สามารถออกแบบชีวิตได้แล้วนะคะ สิ่งสำคัญคืองานนั้นต้องสามารถส่งต่อเป็นมรดกได้แบบไร้กังวลค่ะ
และในวันที่เราสองคนได้พบเจอกับธุรกิจนี้ธุรกิจที่ชื่อว่า Legacy ต้องบอกตรงๆเลยครับว่าเราไม่ได้มีความสนใจและไม่ได้มีความคิดที่อยากจะทำครับเพราะหน้าที่การงานของเราสองคนดีอยู่แล้วอยู่ในช่วงกำลังเติบโตและกำลังสนุกกับสิ่งที่ทำอยู่ เราไม่ได้มองว่าธุรกิจนี้จะเข้ามาตอบโจทย์หรือเป็นจิ๊กซอว์ที่จะมาเติมเต็มชีวิตของเรา เพราะผมรู้สึกว่าธุรกิจนี้ ทำงานแบบตื้อง้อขอขายต้องทำงานบนความเกรงใจของคนอื่นทำให้เราเสียภาพลักษณ์ทำให้เรามีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีทำให้เราเสียเพื่อนถ้าเป็นแบบนั้นผมคงไม่ทำแน่นอนครับ
สำหรับนิจีนะคะ เคยมองว่าคนที่ทำธุรกิจลักษณะนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีทางเลือกหรือโอกาสอื่นๆในชีวิตที่ดีกว่านี้ค่ะ
แต่ในใจลึกๆครับเราสองคนกำลังมองหาธุรกิจส่วนตัวที่สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวมากกว่างานประจำ เพราะตอนนั้นสิ่งที่ทำอยู่ไม่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของไลฟ์สไตล์การอยากมีเวลาที่เพิ่มขึ้นและที่สำคัญมีเพดานรายได้ที่จำกัดครับ จึงอยากจะมองหาอีกธุรกิจหนึ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตเราได้จริงๆ แต่เราสองคนโชคดีครับ ได้มีโอกาสเจอกับคนที่ประสบความสำเร็จคนที่เป็นมืออาชีพจริงๆได้มาเล่าเรื่องรายละเอียดของธุรกิจนี้ให้เราสองคนฟังทำให้เรารู้ว่าเป้าหมายทั้งหมดในชีวิตที่เราอยากได้กลับมีอยู่ในธุรกิจนี้ครับในช่วงเริ่มต้นของการทำธุรกิจนี้ครับต้องบอกตรงๆว่าเราสองคนไม่กล้าที่จะบอกใครว่าเราทำธุรกิจนี้ไม่กล้าที่จะชวนคนให้เข้ามาทำธุรกิจด้วยเพราะติดในเรื่องของภาพลักษณ์ครับ แต่เราอยากประสบความสำเร็จ ผมก็คิดได้ว่าคนสำเร็จทุกคนล้วนผ่านจุดนี้มาก่อนแล้วเขามีวิธีคิดยังไงให้ก้าวผ่านจุดนี้ไปได้ ผมเคยอ่านหนังสืออยู่เล่มนึงครับคนสำเร็จบนโลกเขาบอกว่าธุรกิจนี้นับเป็นหนึ่งในรูปแบบธุรกิจที่ดีที่สุดในโลกเพราะเป็นธุรกิจที่สามารถทำให้คนหนึ่งคน ที่ไม่มีต้นทุนในชีวิตหรือแม้ทั้งติดลบในชีวิตสามารถประสบความสำเร็จขึ้นมาได้เมื่อเราเข้าใจแบบนี้แล้วเรารู้ว่าธุรกิจนี้คือการให้ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ก่อนครับเราถึงจะได้รับกลับคืนมาและการให้ที่สำคัญที่สุดก็คือการให้โอกาส ให้โอกาสกับคนหนึ่งคนในการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีสภาพที่ดีขึ้น รวมถึงให้โอกาสในการประสบความสำเร็จในชีวิตและที่สำคัญ เราต้องช่วยเหลือเขาครับ และผมเชื่อว่านี่คือความภาคภูมิใจนี่คือคุณค่าที่แท้จริงของธุรกิจนี้ แน่นอนครับในระหว่างช่วงดำเนินธุรกิจมันมีความท้าทายเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายแต่ผมจะสรุปให้ฟัง3ข้อครับความท้าทายข้อแรกก็คือผมกับนิจิไม่มีความรู้ทักษะใดๆเลยเรียกได้ง่ายๆว่าเป็นศูนย์เลยแล้วกันนะฮะสำหรับธุรกิจนี้ แต่เราเข้าใจครับว่าความสำเร็จมักไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ อยากสำเร็จอยากเป็นมืออาชีพต้องหมั่นเรียนรู้ศึกษาพัฒนาตัวเองทั้งความรู้และทักษะอย่างต่อเนื่องจนเป็นมืออาชีพ เพราะถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่สามารถที่จะไปบอกเล่าสิ่งต่างๆแบบนี้ให้คนทั่วไปเข้าใจได้รวมถึงอาจจะทำพฤติกรรมที่ผิดๆพฤติกรรมที่ไม่ดีทำให้คนรอบข้างเขารู้สึกไม่ดีกับเราส่งผลต่อภาพลักษณ์ของการทำธุรกิจเพราะฉะนั้นอยากจะประสบความสำเร็จเราต้องรู้ลึกรู้จริงและพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องครับ ความท้าทายข้อที่2ก็คือเวลาเราออกไปทำเนื้องานเรามักจะเจอคนปฏิเสธคนที่ไม่เข้าใจแน่นอนครับผมเข้าใจครับว่ามักจะมีคนรอบข้างญาติสนิทมิตรสหายครอบครัวที่เขาหวังดีกับเราที่เขามักจะคอยเตือนเราว่าอย่าเสียเวลาไปทำเลยธุรกิจนี้แต่ผมเชื่อครับในสิ่งที่ผมได้ไปเรียนรู้และผมก็รู้ว่าอาจจะมีบางอย่างที่เขาอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ผมคิดว่านี่คือโอกาสที่ดีนี่คือความโชคดีครับที่เราจะได้ส่งมอบข้อมูลดีๆแบบนี้ให้เขาได้เข้าใจ เพราะถ้าเขาเข้าใจแล้ววันนั้นเขาก็คงไม่มาเจอเราจริงไหมครับ และที่สำคัญหลังจากที่เราได้เล่าเรื่องราวแบบนี้กับเขาแล้วต่อให้เขาไม่เข้าใจเราก็ไม่ต้องไปโกรธหรือปะทะกับเขานะครับเพราะสุดท้ายอยากให้รักษาความสัมพันธ์สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือ การที่ให้ข้อมูลให้คุณค่ากับเขา และสิทธิ์ของเขาคือในการเลือกว่าจะทำหรือไม่ทำ และความท้าทายข้อที่3ครับคือเรื่องของเวลาครับ
ในตอนที่เราสองคนเริ่มต้นตัดสินใจทำธุรกิจ Legacy ตัวคุณบอยเองก็ทำงานประจำควบคู่ไปด้วย ส่วนตัวนิจิเองก็เป็นคุณแม่ลูกอ่อน ต้องใช้เวลาในการเลี้ยงลูก full time แต่นิจิเคยได้ยินคำพูดที่ว่าไม่มีใครไม่มีเวลา ทุกคนได้เวลา 24 ชั่วโมงต่อวันเท่ากัน ไม่มีใครที่ยุ่งกว่าใคร แต่ เราจะจัดเวลาได้เสมอ ถ้าสิ่งสิ่งนั้นมันคุ้มค่ากับการลงทุนลงเวลาของเราค่ะ
และปัจจุบัน Legacy ก็ได้คืนเวลาให้กับเราสองคนแบบเต็ม 100% เพราะเราสองคน full time กับ Legacy ครับ หลายคนคงสงสัยว่าตัดสินใจยังไงทำไมถึงเลือกที่จะ full time กับบริษัท Legacy ผมมีเหตุผลด้วยกัน2ข้อ ข้อแรกเราคุยกับตัวเองจบครับว่าเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตเราที่เราอยากได้คืออะไร แล้วสิ่งที่เราเลือกเรามั่นใจได้ว่าสามารถที่จะฝากอนาคตของตัวเราและครอบครัวไว้ได้ และข้อที่2ครับเรามั่นใจในบริษัทมั่นใจในระบบของ Legacy ที่จะสามารถสร้างตำนานบทใหม่ให้กับชีวิตของเราสองคนครับ ในวันที่เราเริ่มต้น เพื่อนหรือคนรอบข้างอาจจะถามว่าทำไปทำไม แต่ในวันที่เราสำเร็จ เขาจะถามว่าทำได้ยังไง เพราะฉะนั้นครับ ภาพลักษณ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาของคนอื่น แต่ขึ้นอยู่กับมุมมองที่เรามีต่อตัวเอง มุมมองของคุณค่าในตัวเราเชื่อเลยครับ เป้าหมายของธุรกิจนี้ ออกไปส่งต่อคุณค่าที่แท้จริงของธุรกิจให้กับคนที่เรารัก ให้กับคนที่อยากประสบความสำเร็จให้กับคนรอบข้าง และสิ่งที่เราจะได้ตลอดเส้นทางของการทำธุรกิจก็คือคำขอบคุณครับ และในวันที่เราประสบความสำเร็จ ก็จะมีใครหลายคนที่เขาชื่นชมเรา แสดงความยินดีกับเรา เห็นเราเป็นแบบอย่าง เห็นเราเป็นแรงบันดาลใจ และเขาคนนั้น ก็อยากประสบความสำเร็จเหมือนเราเช่นกันครับ